อ่ะโอเคครับทุกคน ทางด้าน ตัวมืดที่ว่าจะเข้ามาสองตัวก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือทางตัวของบอสมืดกับทางด้านของนาฬิกาปูเนาะเออ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนทางด้านของการเผา ruby หรือว่าทำกะหรือว่าเป็นการเผาตัวกาชา ไม่นะเออ เพราะว่า รอบแรกโคนี่เมดมาทำทรงมันดีนะ แต่ว่าไม่ดีก็ตก beta ไปทำทรงเหมือนจะติด beta นะแต่เอาไปมาก็คือไม่ติด ไออาทิตย์ต่อมาเนาะก็เป็นทางของตู้บินเข้ามา <laughs> ก็ ก็หมดกันไปเยอะพอสมควรทางด้านหาตัวบินทางของหาตัวของโคนี่พูดเออหรือว่าบินดุ แต่พออาทิตย์ต่อมาอีกก็มีทางของตู้แสงเข้ามา ก็จะเป็นทางของเจลลี่กับทางของบราวมายากลเอออันนี้มาก็คง คนก็ไม่ค่อยจะเปิดกันหรอกเออ แต่ว่าพอมาอาทิตย์นี้มีทางของบอสมืดมา ซึ่งบอสมืดเนี่ยจะเป็นตัว damage อันดับหนึ่งของ ไลน์เรนเจอร์เลยนะ ตัวนี้เป็นตัว damage ของอันดับหนึ่งเลย สำหรับใครที่มีอัปเกรดธาตุเนี่ยควรมีติดใบอัปเกรดธาตุมืดนะเออ แต่ว่า ไอ ดี ทดลองของผมเนี่ย มันขาดตัว damage ไปเว้ย แล้วก็ผมไปเปิดหาตัวต่างๆ เนี่ย มันออกให้ผมอยู่ แต่ว่าออกในระดับที่แบบว่า เออ หมดไปเยอะ ตัวแรก ก็จะเป็นทางของคนที่พูดเนาะผมได้มาครอบครองละ จากอาทิตย์ เมื่อกี้อาทิตย์ ไม่ใช่ดิสองอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ พอเปิดเดือนนี้มาใช่ไหมคนนี้เมด ผมได้มาละ พอ มาถึงทางของตู้แสง ผมหยอดไปห้าตัว ซึ่งทางตัวของเซลี่ฝึกหัดเนี่ยออกมาเว้ย เออ แล้วก็ อีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นตัวยืนของผมเนี่ย เป็นตัวของบอยช้าง ซึ่งถ้าผมได้บอสมืดนี่มาใช่ไหมผมจะปั้น ไอ ดี นี้แบบว่าจริง ๆ จังๆเลย เพราะว่าผมมีครบหมดละ ตัวดำตัวบิน ตัวยืน แล้วก็ตัวป่วน แล้วก็ ขาดแค่ตัวหนึ่งก็คือตัวของ damage ในทีมเนาะอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดหาบอสมืดกันนะครับ คนดูเออ โอเคครับ ต้องขอสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ ครับอยู่กับผม TD_ZERO อีกเหมือนเดิมนะครับเออคลิปนี้มีตู้มืดเข้ามาผมจะมาทำการเปิดหาเนาะแต่ว่าถ้าของตัวกระชาไม่รู้ว่าเหลือกี่ใบ เดือนนี้มันเป็นเดือนเผา ruby เผาตัวกาชากันเลย ผม <laughs> ผมให้สุดจัดเลยเดือนนี้อ่ะเออ โอ้โห เราพอยังมีเหลืออยู่ที่สองร้อยแปดสิบนะสองร้อยแปดสิบตัวก็ถือว่า อืม เหลือเยอะอยู่ นะ <laughs> ไม่รู้ว่าเปิดคราวนี้จะออกให้หรือเปล่ากับทางของ ตัวบอสมืดเนาะเพราะว่าเดือนหน้าก็จะเป็นโคโลโบก็ใกล้เข้ามาละอ่ะโอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาทำการเปิดหาบอสมืดกันเลยครับ จัดมาครับห้าตัวแรก ตู้ไหนมาผมเปิดหมดเลยนะเออ และเดือนนี้มีเข้ามาอยู่สี่ตู้ ตู้ ประจำเดือนกับตู้บิน ตู้ ธาตุมืดธาตุแสงเข้ามาผมเปิดออกมาเลย โอเค ผมขาดแค่ตัวเดียวขาดทางของบอสมืดถ้าออกมาผมจะปั้นไอดีนี้แบบจริงๆจังๆเลย เพราะว่าทีมผมตอนนี้ขาดตัว damage เนาะ โอเค <laughs> ต้องมีทรงมีสูตรอีกไหมเนี่ย ผมเห็น ลูกกิวผมเนี่ยเปิดออกห้าตัวนะห้าตัวแรกแม่งก็สิบห้าตัวเออเขามาอวดกันอยู่อยู่ในไลน์กลุ่มอะ ปั๊บโอ้โหลีโอนาร์ด ตัวบิน กบลีโอนาร์ด ก็ถือว่าเป็นตัวบินตัวที่สามที่ว่าผมให้ยกเป็นตัวบินเก่งเออ หมูป่า มาตลอดเลยครับหมูป่า ปั๊บออกให้ผมหรือเปล่า ขออย่าหมดเยอะนะเพราะว่าผมจะเก็บไว้ดูโคโลโบเดือนหน้าด้วย เผื่อมันเป็นโคโลโบตึงๆเนาะเออเดือนหน้าเดือนมิถุนา อือหือ <laughs> ทีพีอ่างอาบน้ำ เกียร์โอ้โห ขอมาหน่อย ผมผมตังหงิดใจผมน่าจะออกเป็นนาฬิกาปูนะอืม <laughs> อันนี้เป็นลางสังหรณ์ของผมนะผมคิดว่ามันจะออกนาฬิกาปูนะคนดู <laughs> หรือไม่ก็ไม่ออกเลยเออมีอยู่สองอย่างก็คือออกกับไม่ออก <laughs> ถ้าออกเนี่ยผมว่าเป็นนาฬิกาปู ซึ่งนาฬิกาปูเนี่ยคนนิยมเอาไปวิ่งเนาะวิ่งด่าน stage stage วิ่งนั่นแหละเออก็ยังติด top อยู่ติด top การวิ่งอยู่ ปั๊บโอ้โห ไม่ออกให้ผมเลยวะ จะหมดแปดสิบตัวแล้วเนี่ย ผมว่าเดือนหน้าตัวโคโรโบเนี่ยผมว่าน่าจะตึงอยู่พอสมควรเพราะว่าเขาทาง จี เอ็ม เนี่ยให้มาเผารูบี้กับตัวกาชาเล่นอ่ะเออ เพราะว่าเดือนหน้าไปก็จะไม่มีอะไรสุ่มเนาะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะเออ <laughs> คิดว่า จี เอ็ม มาเผาไอ้ ให้คนดูมาเผาตัวกาชากับรูบี้ทิ้งแล้วก็เดือนหน้าก็จะไม่มีอะไรสุ่มเพราะว่าเดือนหน้าเป็นโคโรโบ อาจจะตึงอืม เราไม่ออกด้วยนะ <laughs> ผมต้องได้รีหน้าตู้เนี่ย หมดไปเจ็ดสิบห้าตัวละ เดี๋ยวนะผมขอ ใช้สูตรคนอื่นสิ อืมเอาเอาตัวนี้ออก เอาตัวออกเอาตัวออก และจะเหลือไว้แค่ตัว กระจอกง่อยๆซึ่งเอาตัวล่าสุดเข้ามาวาง เอาตัวล่าสุดที่ได้นะเออ มาลองดูว่าจะออกจะจะใช้ได้ผลหรือเปล่า มาลุยกันต่อ หืม ออกให้เธอ <laughs> หมดไปแปดสิบตัวแล้วเนี่ย โอ้โห ได้การบินว่ะ ชิชิ ไม่ต้องการ โอ้โห ผมว่า <laughs> ตัวกาชาผมเก็บมาตั้งเยอะ ห้าร้อยกว่าตัว ผมว่าเปิดเดือนนี้เลยนะ หมดไปสามร้อยกว่าตัวละเออ หมดเยอะมากเดือนนี้ อื้อหือออกให้เปล่า อ่างอาบน้ำมาอีกแหละ ขอรัวๆสิ ปั๊บลูกเรือ เฮ้ย มาซ้อนเลยว่ะ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ตัวนี้อยู่อีกเจ็ดวันนะคนดู ขอหน่อย บอดมืด โอ้โห เฮ้ย <laughs> คือเฮียอะไร ดู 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 ดูมันออก ดูมันออก หนึ่ง สอง กับตัวเนี้ย ตัวอยู่ในทีมอะ สาม ออกมาสามตัวละ ชิบหาย <laughs> อย่าให้มีครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่นี่ไม่ควรละ อย่า โอ้โห ถังไม้โอ๊ก มาตลอดเลย ถังไม้โอ๊กเนี่ย กับไอ้ มายากลน่ะ มูลน่ะ เออ อืม ออก <laughs> ออกเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ออกดีๆหน่อย หมดไปร้อยกว่าตัวแล้วเนี่ย ร้อยยี่สิบ เออ น่าจะร้อยยี่สิบตัวแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย เซลลี่จิ๋ว เอาไงดีวะ หนึ่ง สอง สาม ผมจะเก็บไว้นะ ผมจะเก็บไว้ประมาณร้อยกว่าตัว ร้อย ร้อยตัวเนี่ยแหละ ถ้าออกก็คือออก ถ้าไม่ออกก็แล้วแต่เลย <laughs> ขี้เกียจเปิดหาละ เพราะว่าเราหมดกับเดือนนี้ไปเยอะมาก เดี๋ยวเดือนหน้าจะไม่มีอะไรเปิดกับข้าวของโคโรโบเนาะ หรือว่าต้องได้ลั่นรูบี้อีกวะ โอ้โห ออก <laughs> กูจะต่อย <laughs> ไหน ลั่นรูบี้ สอง สาม และครั้งที่สี่จัดมา ยิบหาย หมดกับทั้งของคนที่พูดก็ไม่ใช่น้อยๆนะ หมดไปสองร้อยกว่าตัวนะ มาเจอบอสมืดอีก ก็หมดไปอีกร้อยกว่าตัว กับรูบี้ สิงโต โอ้โห ยาม โอ้โห จบสิ้นละ แล้วออกแต่เจ็ดดาวเลยนะ ไม่มาวะ โอ้โห มา มาลั่นตัวกาชาต่อ ปั๊บ เจมนักเวทยกเลิกหนึ่ง สอง สาม อีกสี่สิบตัวสุดท้าย เออ หมดไป เยอะมาก ผมบอกเลยว่าเยอะมาก ออกเสียงออกมาเป็นตอไม้อีก ผมว่าจะมาลำเล่นๆสัก เจ็ดสิบแปดสิบตัวแล้วคิดว่ามันจะออกนะ แต่ว่าเกินคาดว่าคนดูไม่ออกว่ะ โอ้โห ดู แล้วดูมันออก หมดสิ้นแล้วความหวัง อีกยี่สิบห้าตัวสุดท้ายครับมา รัวๆเลย ออกก็ออกไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ อืม โห แล้วออกอะไรก็ไม่รู้ หมดคำจะพูดเลย <laughs> ไม่ออกจริงๆเลย ใบเหลือง โอเค ครั้งสุดท้ายครับ ขณะนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มยี่สิบห้าแล้วนะ เออ ก็หมดไป ร้อยแปดสิบ ตั๋วกาชากับ สามร้อย รูบี้ ก็ยังไม่ออกให้ผม ทางด้านตัวของบอสมืด เออ ไม่มาจริงๆว่ะ จะลั่นต่อดีไหมคนดู เอาไงต่อดีวะ ลั่นต่อดีไหม มา ลั่นต่อให้หมดเลย <laughs> เพราะว่าผมขาดตัว damage จริงๆไว้คนดู เออ ผมต้องการตัว damage ซึ่งโคโลเดือนหน้าก็ค่อยหาใหม่ <laughs> ตามนี้นะ ไป คือออกมาเป็น หมาป่า ซึ่งตัวกาชาจะหมดละ <sighs> เก็บมาตั้งนานมาเผาเดือนนี้ หมดเลย โอ้โห แล้วออก ดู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 เลทมันออก ดูเลทมันออก ออกทุกตัว ยกเว้นตัวที่ต้องการ ดู ดู ดูออก สามร้อยรูบี้กับ สองร้อยตัวกาชา ดูออกให้ผม อืม หรือว่าเจมมันเห็นผมว่าดวงดีสำหรับเดือนนี้ละ ก็คือไม่ให้ละ ตัวนี้ไม่ให้ ไม่ได้นะเว้ยเจม ต้องให้นะเว้ย ผมต้องการตัว damage อ้าว หมุนอะไรเลยเนี่ย หมดไปเยอะแล้วนะ จะออกก็ออกนะ โอ้โห ออกมาบีดลูกโป่ง ผมต้องได้ลั่นรูบี้อีกวะคนดู รูบี้อีก ยกเลิกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และครั้งที่เจ็ดครับ หกร้อย รูบี้ กับการตามหาตัวตึง <laughs> ตัว damage <laughs> ออกมาสักทีเถอะ ขอร้องละหมดไปเยอะแล้วนะ โอ้โห แล้วออกมาเป็น <laughs> ฟิชชู นักข่าวเฮ้ย นักข่าวหัวหลุนอีกแหละ โอ้โห ออกดู ดู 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 ดูมันออกให้ผม ดู ดูมันออกให้ผม ชิบหาย ไป ลั่นอีก เก้าร้อย รูบี้ครับ ไม่น่าพูดก่อนมาเลยว่าอยากได้ มัน มัน <laughs> มันเพิ่มเรทจริงปะวะ สงสัยแล้วนะเนี่ย ตัวของคนที่พูดเนี่ย ผมไม่หมดเยอะขนาดนี้นะ เออ ผมหมดไปแค่สองร้อยกว่าตั๋วกับสามร้อยรูบี้แค่นั้นเองนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ออกอะไรให้ผมวะเนี่ย <laughs> มันออกให้อะไรให้ผมไปวะเนี่ย โอ้โห สำเร็จครับคนดู ออกมาละกับทางหน้าของบอล <laughs> โอ้โห น้ำตาไหลเลยคนดู คิดว่าจะไม่ออกละ ตั๋วกาชา หมดไปอยู่ที่สองร้อยสิบ ตั๋วกาชากับทั้งของรูบี้หมดไป เก้า เก้าร้อยรูบี้ อืม ในที่สุด <laughs> ออกละหมดเยอะใช่ไหม ผมจะได้เริ่มปั้น ไอ ดี นี้จริงๆจังๆละเดี๋ยวนี้เพราะว่า มันมีครบหมดละ ไม่ว่าจะเป็นตัวบิน อืม ตัวบิน ตัว damage ตัวยืน ตัวป่วน เออ มีครบละ สี่ตัว เออ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ทดลองของเราก็ได้เกิด สำหรับเดือนนี้เกิดเยอะมาก <laughs> เกิด เกิดทุกตู้ เกิดทุกครั้งที่มีตู้ใหม่เข้ามา เออ โอเคครับ ซึ่งผมจะขอเกริ่นเลยนะครับ ว่าทางด้านการเปิด แรกๆ จนกว่าจะได้บอสมือเนี่ย ผมจะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไป อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับคนดู โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คนดูก็ฝากคนดูกดติดตามกด ไลค์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยให้หน่อยนะครับ ผมชอบอ่านคอมเมนต์แล้วก็ชอบตอบคอมเมนต์คนดูมากเลย อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับสำเร็จแล้วครับ ไปไปกันต่อ